สวัสดีครับ วันนี้จะพามาพี่น้องมาชมสวนครับ ข้างหลังผมเป็นต้นบักบวบครับพี่น้อง นี่ครับต้นบักบวบปลูกไว้ สามสี่เดือนแล้วครับกำลังเป็นหมากครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ต้นหยังเนี่ยครับ นี่ครับนี่คือต้นคาครับ สวนของลุง นี่ครับต้นคามันปลูกไปครับนี่ นี่เป็นป่าตะไคร้ครับตะไคร้หมดเลยครับนี่ ตะไคร้ อันนี้ต้นบักแข้งครับพี่น้อง นี่ครับปลูกไว้กันครับ นี่ถ้าเป็นป่าบัวปลูกบัวปลูกไว้เลยนี่ครับ ร่างงามเลยพี่น้องฝนตกตก อันนี้คือต้นบักแข้งครับพี่น้อง นี่ครับต้นบักแข้งเป็นสวนครับสวนบักแข้งครับนี่ ต้นบักแข้งเนี่ย ต้นบักแข้งครับ ต้นบักฮุ้งครับ อันนี้คือบักฮุ้งหยังบักหูกันครับนี่ ครับต้นบักฮุ้ง ปลูกหัวบักแตงครับพี่น้อง นี่ครับต้นบักฮุ้ง นี่ครับบักพริก พี่น้อง พริก ต้นบักพริกครับ เบอร์ของกวางของสวนครับผลครับปลูกไว้เลยครับนี่แม่นบัดสวนผักข้างนั้น ไปเบิ้งบักกันนะครับมัน พาพี่น้องไปเบิ้งกัน มันเจียวเชี่ยมันเจียวครับ นี่ตะเวนสวนมาเลยครับพี่น้อง ปลูกวัดบักพริก เขียเงี้ยกับปลูกครับ บักเขีย นี่บักพริกบักเขีย บวบ นี่ครับเชี่ยมันเจียว ปลูกหัวมันเจียวครับพี่น้อง จะพาไปเบิ้งสวนบักกันหน่อยนะครับพี่น้อง สวนบักกัน ทั่วครับ นี่ครับ อีกสวนหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้ปลูกกันนะครับ ปลูกทั่วครับ พลังงามเลยพี่น้อง ส้มอยู่ต้นเลยครับ ไปเลยครับ ครับ พลังเป็นหมากพลังเป็นดอก งามครับพี่น้อง มันโป่งคักเลยครับนี่พลัง สองสามเดือน ครับ พระเวนสวนครับ บักทั่วเป็นพุ่มครับถ้าเอิญบักทั่วปี ไป นี่ครับบักทั่วพุ่มครับ เนาะ ปลูกไปยางงามเลยครับ นี่ครับหมากมัน สร้างเป็นหมาก เห็นปะ เห็นอยู่บ้าง นี่ครับหมากมัน ยางงามเลยพี่น้อง เอาละครับพี่น้องก็ฝากส้มสวนเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับคลิปนี้ก็ ถ่ายเบิดสวนนะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ